อ้วนมาก แขนก็ใหญ่ ขาก็ใหญ่ ดำก็ดำ ไม่เห็นจะสวยเลย หืม กล้าเนาะ คืออย่างนี้ค่ะ โบไม่อยากให้ทุกคนคิดแบบนั้นนะคะ การที่เรามีรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนตามสื่อ หรือสิ่งที่เราเห็น หรือคนรอบข้างต่างก็บอกเราว่า อย่างนี้คือหุ่นดี อย่างนี้คือสวย อย่างนี้คือหล่อ perfect เราจะไม่สามารถไปเหมือนคนอื่นได้ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีรูปลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์ของตัวเอง โบอยากให้ทุกคนมั่นใจนะคะ แล้วก็รักในสิ่งที่เรามี ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น ทุกคนต่างก็มีความสวย ความหล่อในรูปแบบของตนเองค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวชัญญา ทัพประวัติ จี หนึ่ง นะคะ วันนี้จะมาพูดให้กำลังใจเกี่ยวกับการที่เราทำสิ่งที่ผิดพลาดไป คือเราทำดีที่สุดแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกถึงความผิดหวัง อย่ามัวแต่โทษตัวเอง สิ่งที่เราทำเราทำได้ดีที่สุดแล้ว แต่ปัญหาใหญ่เกินกว่าที่เราจะแก้ไขคนเดียวได้ และจงมั่นใจว่าไม่มีใครทำได้ดีกว่าเรา อย่าให้ความหม่นหมองใจมาทำลายความเชื่อมั่นของเรา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดาวรรณ วงศ์ด้วงนะคะ เลขที่ สิบห้า ห้อง จี สอง ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการอ่าสร้างแรงบันดาลใจเพื่อจะทำให้ตัวเองเกิดความประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็คืออ่ามันจะมีอยู่ สี่ step นะคะ ก็คือ step แรกสำหรับดิฉันนะคะ ก็คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ก็คือเริ่มจากการมั่นใจในตัวเองก่อนค่ะ การที่เรามั่นใจในตัวเอง เวลาเราเจอสถานการณ์ต่างๆ อ่า อย่างเช่น อืม เราเจอปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ ขอแค่ให้เรามีความมั่นใจในตนเอง หรือว่ามีทัศนคติที่ดี เราก็จะสามารถ อ่า ผ่านปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วน step ที่สองนะคะ ก็คือ อ่า การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ การที่เราจะทำอะไรสักอย่างที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จนะคะ เราจะต้องมีการวางแผนหรือมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าเรามีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็จะ อ่า ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วน step ที่สามนะคะ ก็คือการหาแบบอย่างที่ดีในการสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มีบุคคลตัวอย่างที่จะเอามาเป็นแรงบันดาลใจของตนเอง เพื่อจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วน step สุดท้ายนะคะก็คือ อ่า การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตนเองนะคะ ซึ่งข้อนี้จะสำคัญมากนะคะ อ่า อ่า แน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาดเคยทำผิดพลาดกันมาก่อนทั้งนั้น เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะสามารถนำข้อผิดพลาดของตนเองหรือสถานการณ์ที่ตนเองพบเจอมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อจะเรียนรู้ปัญหาต่างๆว่าเราจะไม่ควรแบบ อ่าทำเรื่องเดิมให้ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราควรปล่อยวางแล้วก็อย่าจมปักกับสิ่งที่มันเคยผิดพลาดในอดีตเราควรจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าค่ะขอบคุณค่ะ